ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเป็นลูกเป็ดสระว่ายน้ำจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลย Let's go เฮ้ย ที่ที่ซิเน่อะไรอะใช่ใช่ใช่นอนนอนซิเน่อะไรกัน มา เลย ชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อว่าไอริสไง เอาล่ะน้องน้องน้องทำอะไรที่นี่ เอาไอติมขี้ค่ะ ฉันด้วยครับใช้ด้วยใช้ด้วยใช้ด้วย อยากกินไอติมขี้ นี่ไปเลย ขี้ นี่ไงขี้ ขี้กินให้หมดเลย อ้าวทำไมอ่ะ พี่ มาสระว่ายน้ำมากินสระว่ายน้ำได้ไหมคะไม่ได้ ก็ต้องกิน งำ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  นี่นี่ นี่